วันนี้พี่เก๋ก็มาพาเรามาดูเผือก อันนี้คือเผือกบกใช่ไหมพี่
ใช่ครับเผือกบก
เป็นเผือกหอม
เผือกหอมครับ
ที่เนี่ยเขาปลูกมากี่ครั้งแล้วคะ
นี่เพิ่งจะปลูกครั้งแรกครับ
ปลูกครั้งแรกสำหรับเผือกหอมเผือกบกแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่หัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะพี่
ใช่ครับโอ้โหจนชาวบ้านแถวนี้เขาไม่เชื่อว่าจะทำได้ใหญ่ขนาดนี้ยิ่งได้หัวใหญ่ราคาจะสูงผสมกัน
โอ้ ถือว่าเราลดต้นทุนไหมพี่
ลดต้นทุนมากเลยครับ
เมื่อกี้ประมาณหมื่นโลเนาะโลละ50ก็500,000ไหม
ครับ ครับก็ใกล้เคียงฮะ
โอ้ เราหาที่ปลูกเผือกกันเถอะค่ะ นี่คือแบบไซส์เฉลี่ยนะมากกว่าโบ้หมดเลยนะแล้วมันไม่ใช่แบบหัวเดียวนะ ทุกหัว ดูดิ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการซีโอลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงนะคะเรา EP นี้เราก็ยังไม่ไปไหนไกลนะคะเรายังอยู่ที่จังหวัดราชบุรีค่ะ แล้วเราก็ยังมาตามเก็บเผือกหอมอีกหนึ่งไร่นะคะซึ่งบอกได้เลยไร่นี้อายุ5 เดือนกว่าและถึงเวลาต้องเก็บเกี่ยวแล้วค่ะแล้วก็หัวเนี่ยคือแบบเขาบอกว่ามันใหญ่กว่าอีโบคือมือไหนอะไซส์ใหญ่แล้วนะโอบ2 มือไม่มิด โอบ2 มือไม่มิดนะคะซึ่งที่นี่เขาบอกว่าได้ใช้ของเราตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ค่ะอย่างที่รู้ค่ะเผือกดูแลยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำเยอะไปก็หัวอาจจะเน่าหรือถ้าบำรุงไม่ถึงหัวก็อาจจะเล็กนะคะก็แต่วันนี้เรามาที่นี่แปลงที่2แล้วผลลัพธ์บอกได้เลยว่าสุดยอดมากค่ะเดี๋ยวเราไปเจอกับเจ้าของไร่กันเลย ไปเราไปตามหาเจ้าของไร่เผือกที่หัวใหญ่ขนาดนี้กันนะคะ นี่เขาแอบกระซิบมาว่าอายุถึง5 เดือนแล้วอ้าวพี่เก๋อยู่ตรงนี้ค่ะสวัสดีค่ะพี่เก
ครับสวัสดีครับ
๋ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าพี่เก๋แล้วเนาะก่อนหน้านี้เราเจอพี่เก๋ที่
อ่า
ข้าวโพดไหม
ใช่ครับ
ไร่ข้าวโพดก่อนหน้านี้
ข้าวโพด
EP ก่อนหน้านี้นะคะวันนี้พี่เก๋ก็มาพาเรามาดูเผือก อันนี้คือเผือกบกใช่ไหมพี่
ใช่ครับเผือกบก
เป็นเผือกหอม
เผือกหอมครับ
เวลาเขารับซื้อเนี่ยเขารับซื้อเป็นหัวไปเอาไปทำอะไรคะพี่เก๋
อ่า
ส่วนใหญ่
เอาไปทำขนม
ขนม
ครับทำเป็นเผือกฉาบก็ได้ทำไส้ขนมก็ได้ฮะ
โอ้แต่หัวมันใหญ่มากเนาะ
ใช่ครับก็ราคาก็ตามไซส์ฮะถ้ายิ่ง
อันเนี้ย ราคาทำไซส์ด้วย
ใช่ครับยิ่งได้หัวใหญ่ราคาจะสูง
โอ้แล้วที่นี่มีพ่อค้าแม่ค้ามาตีราคายังพี่เก๋
มีแล้วครับมีไหมครับ
หัวที่นี่เป็นยังไงคะ
ใหญ่มากเลยนี่ถ้าเป็น นับไซส์ก็เป็นไซส์ที่ใหญ่ที่สุดเลยอยู่ด้านบนของตารางการซื้อเลยครับ
อ่ะ ทุกทีใหญ่ที่สุดจะเป็นไซส์จัมโบ้ฮะพี่เรียกอีโบอันนี้คือใหญ่กว่าอีโบอีกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อก็เลยต้องรอออเดอร์จากมาเลเนาะที่พี่บอกไน
ใช่ครับ ใช่ครับ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันว่าพี่เก๋บอกว่าที่เนี่ยเขาปลูกมากี่ครั้งแล้วคะ
นี่เพิ่งจะปลูกครั้งแรกครับ
ปลูกครั้งแรกสำหรับเผือกหอมเผือกบกแบบนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้แต่หัวใหญ่ขนาดนี้เลยนะพี่
ใช่ครับโอ้โฮจนชาวบ้านแถวนี้เขาไม่เชื่อว่าจะทำได้ใหญ่ขนาดนี้
โอ้ ก็คือพี่เก๋บอกว่าพี่เก๋ใช้ในส่วนของ ไบโอในการย่อยดินก่อนปรับสภาพดินก่อนแล้วหลังจากนั้นก็คือทิ้งไว้7วัน
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
แล้วก็แช่หัวเชื้อด้วยจอบทองคำ
ครับ
1 คืน
แช่หัวพันธุ์ใช่ครับ
1คืน
ไว้1คืนครับ
แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อคะพี่
แล้วก็เอามาลงดินครับปลูกพอขึ้นมาประมาณเดือนหนึ่งครับได้ประมาณเผือก2ใบ
เผือก2ใบ
ครับ
ลงอะไรต่อคะพี่
ก็ลงไฮโกรบวกด้วยจอบทองคำ
ไฮโก ลงผสมกันเลยเหรอคะ
ใช่ครับ2ตัวผสมกันเลย
ทุกกี่วันถึงใช้อีกครั้งหนึ่ง
ทุก10วันครับ
ทุก10วันแล้วพี่มีใช้ผสมตัวอื่นด้วยไหมคะ
ครับ ก็มีเชื้อรา
มียาเชื้อรา
เคมีร่วมกับเคมีได้แต่ว่าเคมีของเราเนี่ยจะลดลงเยอะเลยครับลดเป็นครึ่งเลย
50% เลยอ๋อก็ยังผสมผสานกันได้เนาะ
ใช่ครับ
ถือว่าเราลดต้นทุนไหมพี่
ผสมกัน ลดต้นทุนมากเลยครับ
โอ้แต่ว่าเราบอกว่ามียาเชื้อราแต่เท่าที่นายเห็นก็ยังมีปะปลายนะพี่
ใช่ครับ
แบบนี้คืออะไรนะพี่
เป็นโรคตากบตาเสือแต่ว่า
ตากบตาเสือ
ครับเป็นระดับนี้ถือว่าไม่รุนแรงครับ
ไม่รุนแรง
ไม่ส่งผลถึงต่อหัวเผือกนะ
ไม่ส่งผลต่อหัวเผือกถ้ามันส่งผลมันจะเป็นยังไงพี่มันจะลงไปตรงไหนก่อน
ครับ มันจะมาที่กาบครับแต่นี่
มาที่กาบ
ใช่ครับมันจะเป็นกาบเสียแต่นี่ยังไม่มีครับ
อันไหนคะที่พี่บอกว่าพร้อมที่จะให้เราลองวัดดูว่าจริงๆแล้วหัวมันเป็นยังไงเพราะพอมันเป็นเผือกบกใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ก็คือหัวมันจะอยู่บนดินมันไม่ได้หัวอยู่ในดิน
ครับ ครับ
ดังนั้นเราจะเห็นไซส์เลย
ใช่ครับ
นี่พี่เก๋เขาบอกว่าอันนี้นำเสนอแล้วทุกหัวเท่านี้หมดเลยโอ้โห
อันนี้นำเสนอ
พี่อันนี้คือขาไหนนะ
โอ้โฮ
ใหญ่กว่าขาไหนอีก
ใหญ่กว่าขาอีกอะ
โอ้โหนี่โอ้โหนี่สองมือโอบไม่มิด
สองมือโอบไม่มิด
โอ้โหสองมือโอบไม่มิดอันนี้คือเวลาเขาตัดอะหัวมันจริงๆถึงนี่ถึงนี่พี่
ครับ ถึงตรงนี้จะวัดขึ้นมาประมาณฝ่ามือเนี่ยครับ
วัดขึ้นมาฝ่ามือนึงตัดตรงนี้
แล้วตัดเลยครับ
งั้นแสดงว่าตรงนี้ก็เป็นหัวมัน
ใช่ครับตรงนี้ก็เป็นหน่วย
แล้วก็ตรงนี้หัวมัน
ใช่ครับ
อ๋อนี่เขาจะลอยลงมาบนดินแบบนี้เลยค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห อันนี้กี่เดือนแล้วคะพี่
อันนี้5เดือนครับ
5 เดือนก็คือพร้อมตัดละเราก็จะเห็นว่าใบเริ่มแห้งละ
ใช่ครับ
สุดยอดอันนี้กี่ไร่คะพี่เก๋
แปลงนี้ประมาณ3ไร่ครับ
3 ไร่โอ้โหกะว่าสักกี่ตันพี่หัวใหญ่ขนาดนี้
3ไร่ก็น่าจะ10ใกล้เคียง10ตันนะครับ
โอ้ใกล้เคียง10 ตันแล้วตอนนี้เผือกราคาดีไหมคะ
ราคาดีอยู่ครับอยู่ที่
โลเท่าไหร่พี่
ถ้าเป็นไซส์ใหญ่จะอยู่ที่กิโลละ50บาท
โอ้ เผือกใหญ่กี่เปอร์เซ็นต์คะพี่
โหนี่น่าจะ 90% แล้วครับ
90% เป็นเผือกใหญ่หมดโอ้โห
ครับ
เนาะๆเลยนะ
<laughs>
ต้นทุนที่พี่บอกว่ารวมยารวมเคมีรวมอัลตราซอยของเราเนี่ยรวมเขาเรียกว่าพันธุ์เผือกฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้3ไร่ใช่ไหมคะพี่
ครับ
ต้นทุนประมาณสักเท่าไหร่คะ
จะอยู่ที่สักไม่เกิน 50,000 นะ
ไม่เกิน 50,000 3ไร่ไม่เกิน 50,000 ดังนั้นพอเราขาย
ครับ
เมื่อกี้ประมาณ10,000 โลเนาะโลละ50ก็
ครับ
500,000 เนาะ
ครับก็ใกล้เคียงฮะ
โอ้ เราหาที่ปลูกเผือกกันเถอะค่ะ <laughs> สุดยอดมากนะคะ
ดี ดีมากครับกับผลิตภัณฑ์ของเราตัวนี้
เขาบอกว่าเผือกเนี่ยปราบเซียนทำยากพี่เก๋ว่าเป็นอย่างนั้นไหม
ก็จริงๆก็ยากฮะแต่ว่าพอดีเรามีสูตรของเราก็ จากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายฮะ
อ๋อธรรมดาที่ไหนล่ะจากเรื่องยากให้เป็นเรื่องง่ายเขาบอกว่าถ้าเชื้อราตาเสือตากบลงเนี่ยคือส่วนใหญ่อะเผือกเขาจะไม่ได้เต็มร้อยแต่ของเราอะพอลงแล้วมันเบรกได้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเพราะใบมันแข็งแรงไหมพี่
ใช่ครับทำให้เผือกนี่มันใบแข็งแรงก็โรคก็จะ ไม่รบกวนมากฮะ
วันไหนเขาขุดเผือกนะคะเราอ่ะจะมาถ่ายเก็บผลลัพธ์ให้ดูอีกทีว่าวันนั้นเราจะได้เท่าไหร่แล้วก็ดูว่าราคาเผือกจะเป็นยังไงแล้วเราจะได้มาดู เขาเรียกว่ากำไรที่ชัดเจนดีไหมคะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
แล้วก็อยากจะได้แบบแบ่งปันกับหลายๆคนด้วยว่าถ้าเผือกจริงๆมันเป็นพืชเศรษฐกิจเนาะ
ใช่ครับ
คนต้องการตลอดถ้าเราปลูกได้ตลอดจริงเราคุมเชื้อราคุมตะกบตาเสือหรือคุมการที่หัวเน่าหรือผลกระทบพวกนี้ได้จริงอ่ะมันก็เป็นผลลัพธ์ที่น่าทำนะพี่เพราะแค่5 เดือน
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอ้วันไหนพี่เก๋เก็บเดี๋ยวเราจะมาเก็บผลลัพธ์อีกทีหนึ่งค่ะ นี่คือแบบไซส์เฉลี่ยนะมากกว่าโบ้หมดเลยนะใช่ไหมพี่เก๋
ใช่ครับ
โอ้โหมากกว่าโบ้หมดเลย นี่แล้วเดี๋ยวเราพาไปดูไม่ใช่มีแค่ตะกร้านี้นะทุกตะกร้าหัวแบบนี้หมดเลยเนี่ยนั่นเขาใส่ไว้ให้รอไปดูกัน ดู โหดูเนี้ย ใหญ่สุด สุดพลัง นี่ อุ้ยไอเนี้ยน่าจะมี3 โล อันเนี้ยน่า2 โล ดูแล้วแต่ละหัว อันนี้แขนสั่นเลยค่ะ วันก่อนเรามาเก็บแล้ว ว่าต้นที่เขา เป็นเท่าไหร่แต่วันนี้เรามาเก็บตอนเขาแบบ เก็บเลยนี่เวลาเขาปอกออกมาแล้วอ่ะเนี่ยดูเห็นชัดเลยอันนี้ยังเป็นดินอยู่ แล้วดูนี่ แล้วมันไม่ใช่แบบหัวเดียวนะ ทุกหัว ดูดิ พี่เก๋คะอันนี้เป็นไงหัวล็อตนี้ถือว่าโอเคไหมคะ
โอเคเลยครับใหญ่มากจัมโบ้ทั้งหมดเลย
จัมโบ้ทั้งหมดเลยดูแล้วเราเรียงให้เห็นเลยนะคะเนี่ยว่าเนี่ย ขนาดกระจายนี่คือหัวเท่ากันหมดนี่เราก็เรียงว่ามันใหญ่จริงๆเปิดใจเถอะค่ะลองเปิดใจใช้ดูสักปีนึงผสมผสานกับสิ่งที่คุณใช้อยู่แล้วก็ได้นะคะแล้วก็รับประกันได้ว่าของเราปลอดภัยเพราะว่าตอนนี้เราได้มาตรฐานออร์แกนิกเวิลด์แล้วแล้วมันก็การันตีผลลัพธ์แบบนี้ หัวหนึ่ง2 โลกว่าเกือบทุกหัวมันก็คือ E อะไรคะ อีโบ
อีโบ้ครับ
เลยอีโบไหมพี่
เลยอะ
เลยอีโบอีกนะคะนี่คือการันตีโดยวันนี้เขาเป็นเสี่ยเก๋นะคะวันนี้ก็คือนอนหลับฝันดีเลยเพราะว่า เท่าไหร่เนี่ยพี่โลละเท่าไหร่ตอนนี้
ตอนนี้ก็เกือบ50 อัพครับ
เกือบ50อัพแล้วหัวละ2 โลกว่าอะตีเป็น2 โลก็หัวละ100แล้วนะพี่ หัวละ100ผู้ชมหัวละ100ค่ะก็วันนี้เราก็ถือว่าต้องขอบคุณพี่เก๋มากๆนะคะที่พาเราชมไร่เผือกที่ผลผลิตขนาดนี้นะคะก็ตามธรรมเนียมค่ะวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เก๋แล้วก็มี gift set มามอบให้พี่เก๋เช่นเคยนะคะเป็น gift set ของอัลตราซอยเรานะคะก็มีในส่วนของจอบทองแล้วก็มีในส่วนของไบโอไฮโกแล้วก็มีเสื้อสวยๆแล้วหมวกสวยๆฝากให้พี่เก๋นะคะต้องขอบคุณพี่เก๋มากๆเลยค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ส่วนวันนี้นะคะก็ต้องลาไปก่อนสำหรับ EP นี้นะคะฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับรายการ CEO ลุยสวนถึงพื้นที่เข้าถึงใจกับนายลูกเกษตรกรตัวจริงแล้วเรามาดูกันว่า EP ถัดไปเราจะไปที่ไหนกันวันนี้ไปแล้วค่ะพี่เก๋บ๊ายบายด้วย